อันนี้เจ้าซื้อหยัง
ซื้อคูณ
ซื้อคูณนั่นเด้
มูล
มูล
แมน
มูล สาวมูลกับสาวคูณสาวคูณอายุเท่าใด
20 22
22อันนั้นเด้
9
19บ่
แมน
ป่าเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำบ้านนี่มีจักหลังคาทางนี้ดอนนี้ฮอด10บ่
บ่มีสี่
4-5หลังคานะ1 2 3 4อันนั้นบ่แม่นเนาะทางน่ะทางพุมันเป็นเถียงนาเนาะอ๋อป่าเพิ่น
อ้ายมาแต่ไทยว่ะ
มาแต่ไทย
อ้ายอยู่จังหวัด
สกลนครเคยไปบ่ทางน่ะ
บ่
เคยข้ามไปบ่
บ่
โอ้
ข้ามมาจังได
ยังไม่เคยทางนั้น
ค่ะ
ฮะ
<laughs>
เป็นหยังไม่หยังก็
ว่าอันข้ามมาจังไดก็ขี่เรือมา
ข้ามเรือ ขี่เรือมาท่าแขกแล้วก็เช่ามอไซค์มาแล้วก็เลาะสบายดีทุกคนหลังจากที่เราออกมาจากดอนฝั่งนั้นนะทุกคนบ้านนาลาดควายฝั่งนั้นเดี๋ยวเราสิลองมาเบิ่งฝั่งนี้เบิ่งนะครับอีกดอนหนึ่งที่ถึกอันน้ำมันนี่กั้นตัด
อ๋อ ลงก่อนแม่
ไปลง
โคตรกลัว
<laughs> สูงมากเลยทุกคนมันมีคลองน้ำเทิน
อุ้ยอุ้ย
ไหลผ่าน
อุ้ยโคตรสูง
สูงมากมันจะเลยแบ่งหมู่บ้านออกเป็นสองหมู่บ้านมากันเลยทางนี้เรายังบ่เคยมาสบายดีเว้ยอ๋อเลาะบ้านหน่อยเด้อ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน
บ่คือ
ต่างกันเลยนะเพราะว่าทางนี้ก็ยังเป็นทางแบบเก่าอยู่นะครับ
บ่แล้วทางนี้อะเรือนคนน้อยแหละแต่ว่าโรงเรียนอยู่ฝั่งทางนี้เนาะ
เพราะว่าทางนี้มันมีเดินหลายไงเห็นเนาะมันมีเดินหลายมันเลยมีโรงเรียนฝั่งนี้มันมีโรงเรียนนะทุกคนแต่ว่าฝั่งนี้คือไปนานี่แหละทางเขาเจ้าบ่ได้เอ็ดดีคือทางนั้นเนาะทางนั้นนี่เอาหินเอาอย่างมาลงเป็นเอ็ดเป็นนาแล้วคนอยู่หลายกว่ามันจะแล้วแต่แต่ละดอนนี่มันบ่มีพื้นที่เลยไดมันเต็มเลยอันนี้แบบคือเขาเจ้ามาอยู่หัวให้หัวนาถ้าบ่มีคลองน้ำเทินตัดผ่านนี่มันก็สิอันนั้นแหละก็สิดีกว่านี้อยู่นะว่าโอ้นี่โรงเรียนนี่คนเอาสิไปเบิ่งว่ามันสิไปทางใดทางหน้าเป็นบ้านนาโทอ๋อนี่มันเป็นอันนั้นเป็นน้ำสร้างบ่รู้ว่ามันโยกได้หรือเปล่าอ๋อโรงเรียนบ้านนาลาดควายคนไปต่อไปว่ามันมีทางอยู่ไปเบิ่งว่าสิไปฮอดบ้านอันนั้นหรือบ่นะครับบ้านไหนอย่างก็โอ้
ไปบ่ได้เลย
เอาลงดู
ไม่ได้ไปห้องเขา โอ้ย
ร้อนมากทุกคน ร้อนแฮง ขออนุญาตพักห้องมาด้วย <laughs> ร้อนขนาดเลย ทางไปทางไปนะบัดนี้ อ๋อ โอ้โห นี่ทุกคน เขาเจ้าเอาเนี่ย ไว้ ป่า ไปบ่ได้เลย ทางนี้ไปบรรทัดโทษ ขอพักก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน มันไปบ่ได้นะทุกคน เราก็เลยต้องกลับไปทางเก่า นึกว่ามันเป็นทางไปจนเชื่อมกันเบิด มันบ่แม่น มันทางไปนาแล้วมันแบบทางขาด ก็เลยต้องกลับทางเดิมเนี่ยทุกคน
ได้ไหม
ได้อยู่มั้ง โอ้ เดี๋ยวมาโยกน้ำนี่เป็นบอกโยกน้ำในโรงเรียนกันทุกคน น้ำสร้างโยกในโรงเรียน บ่ได้ <laughs> ทาง บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว มันเหมือนมันขาดเลยมันบ่มีแนวเชื่อมโยงกันระหว่างทางใต้กับทางเทิง <laughs> จะไปต่อเขาเจ้าจ้อน้ำขึ้นแล้วทางนั้น เขาเจ้าจ้อน้ำมันขึ้นกันเลย บ่ได้อันนั้น โรงเรียนประถมนะเอ้า
ร้านนี่บ่ได้มีนักเรียนเลยนะ
บ่มีแล้วนะ บ่มีนักเรียนแล้วน่าจะไปเรียนท่าโทษไปแล้ว น่าจะไปเรียนท่าโทษไปแล้ว
เขาได้มีคนในเรื่องนั้น ค่ะ บ้านนั้นก็บ่มีเบิ่งได้บ่มีไปไกลขึ้นเลยนะ
พอมันบ่มีอันนั้นเขาเจ้าเลยยกโรงเรียนแล้วแบบเด็กน้อยมันน้อยเลย เพราะมันออกทางนั้นแล้วมันตรงไปเลยมันง่ายกว่า บ้านนี้นับเบิ่งนี่ประมาณ บ่ฮอด10หลังคาเรือนทำทุกคน เป็นบ้านน้อยๆแต่ร่มรื่นร่มเย็นมากเลยนะเพราะว่ามันเขียว อ้อมไปเลย นี่ มาเบิ่งจักเขาเจ้าเห็นอย่างไรเขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดห้องน้ำเหรอไปจะเข้าไปเบิ่งผู้สาวได้ฮะ ทุกคน สบายดี ป้า เพิ่นเฮ็ดหยังนี่โอ้เฮ็ดห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำ
ป้าเฮือนซุมเจ้าบ่
แม่น
อันนี้ ลูกสาวบ่ครับ หรือจะ
น้องสาว
น้องสาว
แม่น
ป้า สาวสองคนพุ่นนะเป็นผู้สาวหรือ อันมีครอบครัวแล้ว
ยัง
ยังโสด
โสด
อ๋อสาวบ้านท่าโทษท่าโทษน้อย เออบ่แม่น บ้านนาลาดควายน้อย
บ้านนาลาดควาย
ป้ามีเอื้อยน้องจักคนนี่
มี7 คน
7 คน
แม่น
เป็นแม่ยิงจักคน
แม่ยิงสี่
4 คนมีครอบครัวเบิดแล้ว
มีครอบครัวสองแล้วก็สามใส่อ้าย
สามอ้ายแล้วบัดนี้เหลือสอง
ยังสอง
ยังสอง
สามใส่น้อง
เป็น 4 คนบ่หรือจังได๋ สาวสี่ แม่นบ่ให้มันยิงสี่ชาย
ชายสาม
ชายสามเจ็ด มีลูกมีหลานไปแล้วเนาะ อันนี้เจ้าชื่อหยัง
ชื่อคูณ
ชื่อคูณนั่นเด้
มูล
มูล
แม่น
มูล สาวมูลกับสาวคูณสาวคูณอายุเท่าใด
20 22
22อันนั้นเด้
9
19บ่
แม่น
ป่าเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำบ้านนี่มีจักหลังคาทางนี้ดอนนี้ ฮอด10บ่
บ่มีสี่
4 5หลังคานะ1 2 3 4อันนั้นบ่แม่นเนาะทางน่ะ ทางพุมันเป็นเถียงนาเนาะ อ๋อ ป่าเพิ่น ลูกมือหรือว่าเป็นช่างนี่ อันนั้นเป็นช่าง
<laughs>
บ่ร่วมมือเนาะ
ร่วมมือเลย
ร่วมมือเฮ็ด
ลูกมือเฮ็ด
แม่น
ป่าแต่ห้องน้ำเพิ่นใหญ่ขนาดใดสิเฮ็ดจังไดนี่ ฮะ เฮ็ดหยังในแบ่งสองหรือว่า อันนั้น
เฮ็ดโดนห้องอาบน้ำเลย
อันนี้หาตั้งเลยบ่หรือว่ายกขึ้นอีก
ยกขึ้นอีก
ยกขึ้นอีกโอ้แบบท่อใหญ่เนาะแถวนี้อันนี้เขาเจ้าแจกบ่ท่อนี่หรือซื้อเอง อ๋อซื้อเอง ทุนเท่าใดนี่เบิดนี่ เบิดเท่าใดแหละ
ยัง ชาวเบิด
หมด2 ล้านปลายแล้ว
2 ล้านปลายแล้ว2 ล้านประมาณ 3,000 แม่นบ่ฮึ เออ 3,000 กว่า ทุกคน เอ้าเด็กน้อยนี่บ่ได้ไปเรียนไปเรียนใช่บัดนี้
เฮียนมื้อวันอาทิตย์ยังบ่ได้
วันอาทิตย์
เอ้ามันเบิ่งโรงเรียนมันคือบ่มีโต๊ะมีหยังซะ ฮะ
มีหั้นแหละ
มันคือแปลนแท้
มีอยู่แต่บ่หลาย
อ๋อ คืนบ้านนาลาดควายมาเรียนนี่เบิดบ่หรือว่ามีแค่สี่หลังนี่ไปเรียนนี่
บ่อยู่พระพุ่นก็
มีเด็กน้อยประมาณซำนี้แหละเรียนอยู่นี่
อ๋อจักคนประมาณ
ประมาณ10 คน
อ๋อ
10 ปลายคน
เขานึกว่าปิดแหละเพราะว่ามันบ่มีโต๊ะเตียงเนาะอันนี้เห็นพอได้ ป.ใดเจ้า
ป.2
บ่ได้ฮู้จักป.เรียนอยู่นี่บ่
แม่น
ครูจักคน
คนเดียว
ครูสอง สอง ครู ฮะ จักคน เอาใหม่ดู ยกมือขึ้นใหม่ ผู้หนึ่ง โตหนึ่งบ่ <laughs> อันนี้เป็นผู้คุม อันนั้นเป็นผู้ซ่อย อ๋อ อ๋อ อันนี้เพิ่นโสด เพิ่นโสดนี่มีคนลมหลายวะ
บ่มี
ยังบ่มีเลย เป็นหยังคือบ่มีคนลม
ขี้ร้าย
ขี้ร้ายเหรอ ป๊าด งาม งามที่สุดในหมู่บ้านละได๋ งามที่สุดในดอนนี่ละได๋ <laughs> อยู่นี่หามีผู้สาวจักคนบ้านนี้ สี่เฮือนนี่
สองคน
สองคนนี้บ่ สองไอ้น้องนี่
แม่น
ถ่ายรูปคู่หน่อยนะ ได้บ่ เร็วๆ ขอถ่ายรูปนะ มาเร็ว มายืนเฮียงกันเด้อ มื้อนี้เพิ่นคุมโทนได้ คุมโทน โทนสีชมพู ชมพูหวานแหวว ไหนเบิ่ง เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม พี้ก็เด้อ กล้องพี้ โทรศัพท์พี้เด้อ เออ ยิ้ม หนึ่ง ป้า ต้องการลูกเขยจักอัตรา งามบ่
เอาสอง
เอาสองผู้
เอาสองคนดิ
เอาสองคน นึกว่าเอาผู้เดียวเอาสองคน บ่แม่นเนาะ นึกว่าสิออกไปซื่อๆ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังวะ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ นะทุกคน เพิ่น บัดใดเพิ่นเป็นคุม เพิ่นคุมงาน คุมงานเฮ็ดอันห้องน้ำ แล้วมื้อใดบัดนี้ เฮ็ดมาจักมื้อแหละ
น่าจะประมาณ 7 มื้อ 8 มื้อวะ
อ๋อ บัดนี้อยู่เฮือนนี่มีจักคน อยู่นำเดียว
มีสาม
ฮะ
สามคน สี่คน
สามคนนึงเหรอ เอาลูกหลานหลายๆ นี่เด้
บ่แม่นลูก
อ๋อ บ่แม่นลูกหลาน อันนี้มาแต่เฮือนอื่น
อ๋อ อยู่นั่นเด้สา อยู่เถียงหั่นเด้
อ๋อ อยู่เถียงนั้น เฮือนเจ้าอยู่ไส เฮือนเจ้า ฮะ
เขาเจ้าย้ายมาอยู่เถียงนะ บ้านเขาเจ้าอยู่บ้านพุ้น
บ้านใด บ้านเรา บ้านสร้างแก้ว ย้ายมาอยู่พี้เลย หายังบ่ได้เฮ็ดเฮือนดี เรามาอยู่เถียง มาเฮ็ดนาบ่
นา นาเขาเจ้า
อ๋อ เพิ่นมีนา ทางนี้เพิ่นมีนา ก็เลยมาเฮ็ดนา มีฮอดซ้านี่ ซ้าแม่นบ่ ซ้าบ่นี่ โอ้ เขาเจ้าขุดทางนี้ฮะ เออ อันนี้เราอยู่สามคนนี่ พ่อแม่เด้สะ
พ่อแม่เสียแล้ว
แม่เสีย พ่อเด้
พ่อเอาเมียใหม่
พ่อเมียใหม่ก็ไปอยู่ทางอื่น
แม่น
ก็เลยอยู่สามอ้ายน้องนี่
อยู่สองคนนี้
สองคนนี้อยู่เฮือนนี้
น้องชายอยู่ที่
อ๋อ อันนี้เด้สะ เพิ่นอยู่ทางใด
โอ้ อยู่ยมราชอ้าย
อ๋อ เจ้ามาแต่ยมราชมาเฮ็ดอันนี้ให้โดยเฉพาะ อ๋อ
ให้น้อง
เฮ็ดให้น้อง ป้าอ้ายนี่ร่ำรวยแล้วเลิศ มาเฮ็ดห้องน้ำให้น้อง
โอ้ ร่ำแล้ว
บัดนี้อยู่สามคนนี่เฮ็ดหยังซะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ฮะ
ก็อยู่เฮือนนี่แหละ
อยู่เฮือนเอ็ดเวียกจังไดเอ็ดหยังเอ็ดนาบ่
แม่น
ใช้นาสิเจ้า
โอ้ไกล
อ๋อหลายแฮง
ก็บ่หลาย
อ๋อ จักเฮกตาร์
บ่ฮอดเฮกตาร์
บ่ฮอดนะ
บ่ฮอดบ่ จักไร่ประมาณ ไร่ก็บ่ฮู้จัก ครึ่งเฮกตาร์ บ่
บ่ฮอดได้
บ่ฮอดครึ่งอีก
ประมาณ4ไร่นี่นะ
ประมาณ4ไร่4ไร่เนี่ยซ้ำนี้ซ้ำนี้
บ่แหล้ว
โอ้
น้อยๆ
ยให้น้อยนะ
น้อย
ซ้ำไดซะเจ้าเทียบนี่เอาเทียบนานี่ ได้เข้าจักเป๋าเอา
ประมาณ20 30นี่แหละ
20 30แต่ละรอบก็คือปีหนึ่ง40สอบ เอากับปีหนึงแล้วว่าเอ็ดนาสองเทื่อไม่ดอ
แม่น
แม่น
เออ เฮ็ดเองกินเองกับเหลือเฟือแต่สามคนสามเอ้ยน้อง เพิ่นบ่อยากมีครอบครัวบ่นี่ ฮะ
ยังมีอ่ะ
อยากมีอยู่แต่ว่าบ่มีไผมาจีบเนาะมันไกล
แม่น
ป่าเฮาก็หลงมาเด้หลงมาแต่ เฮาบ่ได้คิดว่าสิข้ามมาจะเทื่อเพราะว่าทางนั้นมันมีสี่ดอนก็จบแค่นั้นไปแต่ทางนั้นวันนี้โอ้ลองมาเบิ่งทางนี้ก่อนนะว่าเพราะมันมีอีกดอนนึง
อ้ายมาแต่ไทยอ่ะ
มาแต่ไทย
อ้ายอยู่จังหวัด
สกล สกลนครเคยไปบ่ทางนั้น
บ่
เคยข้ามไปบ่
บ่
โอ้
ข้ามมาจั่งใด
เวียกยังไม่เคยทางนั้น
ค่ะ
ฮะ
<laughs>
เป็นหยัง ไม่หยังก็
ว่าอันข้ามมาจั่งใดก็ขี่เรือมา
ข้ามเรือ ขี่เรือมาท่าแขกแล้วก็เช่ามอไซค์มา แล้วก็เลาะ โอ้มันบ่
พอดีว่าอยากถามนะมี แฟน
ฮะ
แฟนอยู่กาฬสินธุ์
แฟนเจ้าหะ อ่านเพิ่นว่าเพิ่นโสดเพิ่นเปิดตัวแล้วว่ามีแฟนอยู่กาฬสินธุ์ลมกันตลอดเพิ่นเคยมาหาบ่
บ่เคย
บ่เคยเลย
แม่น
ห่านบ่อยากได้ใหม่เหรอซะ
เพิ่นยัง เพิ่นออกจากค่ายบ่ได้
อ๋อเพิ่นเป็นทหาร เป็นทหารจากไหนเป็นเกณฑ์ทหารเกณฑ์หรือว่าเป็นนายสิบหรือว่าเป็นนายร้อย
ยังบ่ทันได้เป็นนายสิบค่ะก็เป็นทหารได้2 ปี
อ๋อ
ยังบ่ทันได้สอบ
21 ปีนี้ อ๋ออายุ21เนี่ย แล้วก็จับใบดำใบแดงบ่ แม่นบ่
จับใบแดง
อ๋อจับใบแดงได้2 ปีก็จักหน่อยสิออกแล้วติเนี่ย อ๋อ ถ้า อันผู้บ่าวเพิ่นจะกลับมาหาเพิ่นได้เพิ่นคิดฮอดหลายบ่นะ เขียนกันทางโทรศัพท์หั่นนะ อ๋อแล้วเราลมกันมาเลย
แม่น
ป้าอย่างดีอันนั้นได้สาผู้บ่าวเจ้าอยู่จังหวัดไหน ฮะ
บ่มี
จังหวัดนี้แหละ
จังหวัดไหนอยู่ยมราชนี่
โดย
บัดไหนบ่โสดจักคนบัดนี้
โอ๊ยโสดไว้ก่อน
โสดไว้ก่อน
เพื่อเขาบ่เอา
เพื่อเขาบ่เอาอีก
มันยังคลิปออกไปลบไปแน่
มายามคลิปออกไปแล้วบอกว่าเจ้าลบได้ค่อยพิษกันได้บ่ได้ลบได้ บ่ลบได้มาไกลปานนี้ ค่อยพิษกันละได้บ่เด้โอ้เพิ่นมีคนลมอยู่แต่ว่ายังถือว่าโสดยังบ่ได้มีครอบครัวเนาะ
แม่น
ก็ยังเปิดกว้างรับอีกเป็น10อัตรา มาแล้วก็เลือกเอาเด้เนาะ
เพื่อเลือก
เพื่อเลือก สวยเลือกได้เนาะคนที่แบบ perfect ที่สุดนะผู้ใดอยากมา NRC ให้ เลี้ยงครอบครัวหรือว่าไปอยู่ในเขา วันนี้เฮือนหมู่ได้สัผู้ใดสิอยู่บัดนี้ ก็สิให้น้องอยู่บ่ น้องซ้ายบ่น้องสุดท้องบ่น่ะ
แม่น
ว้ารถไถเพิ่นก็บ่ได้ใช้แต่โดนเลยได้นี่จนหัวเบิดแล้วแม่นบ่ บ่ได้ใช้เลยบ่มีคนขับบ่
ของเขาเนาะ
ของเขาอีก
แม่นของน้าบ่าวเพิ่นมาจอดไว้อยู่นี่
โอ้มันจอดจนหัวเพิ่นคือบ่มาเอาซะ เพิ่นบัดบ่เอาไม้มาค้ำมันก็สิเข้าสนิมเลย <laughs> รถไถก็สองคันเจ้าอะครับ
บ่
ผู้ใดขับซะ
เห็น
ผู้ใดไถนาให้
อ้าย
อ้ายนี่
แม่น
หาเจ้าได้จะมีครอบครัวมีลูกมีเต้าจักคน
มีแล้วลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวคือเอาน้อยแท้
เออเท่านั้นก็เลี้ยงบ่กุ้มแล้ว
ส่ำนั้นก็เลี้ยงบ่กุ้มแหละคือคนที่แบบ ใช้ชีวิตแบบ มีเวียกมีการมีงานเขาเจ้าสิคิดแบบนี้คนเดียวก็พอ <laughs> แต่ว่าไทบ้านนี่ 4-5 คนยังเอาอีก เพราะว่าเขาเจ้าหาอยู่หากินตามธรรมชาติแต่ว่าถ้าคนใดเข้าไปอยู่ในเมืองแล้วหาเงินใช้นี่พอแล้ว <laughs> คุมเองคุมกำเนิดเองแต่ว่าอยู่ไทบ้านนี่ถ้าบ่ 4-5 คนนี่เขาเจ้าบ่เซา 4-5 คนก็เท่าแล้ว อิฐนี่ก้อนเท่าใด
4,500
4,500ป่าแพง 4,000 6 7 7 บาท 50ถ้าบ้านเฮาก้อนละ5 บาท6 บาทแต่อยู่นี่7 บาท 50ไปโคนเอาบ่
บ่แล้วเขามา
อ๋อเขามาส่งมันเลยแพง7 บาท 50ต่อก้อน ทุกคน โอเคประมาณนี้พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านนาลาดควายดอนน้อยๆนะแต่ว่ามีสาวลาวสองคนเหรอเบิดบ้านนี่มีผู้สาวอยู่สองคนนี้
แม่น
เงินอื่นบ่มีแล้ว บ่มีแล้วเขาเจ้าออกเงินออกซานไปแล้ว เหลือแต่นี้ถ้าผู้บ่าวปลด ทหารอยู่ แม่นบ่
แม่น
<laughs> ถ้าผู้บ่าวปลดทหาร <laughs> มาแบบมาสู่ขอเด้อนี่เด้อถ้าบอลมาสู่ขอนี่เพิ่นก็สิเปิดโอกาสให้ทุกคน มาลมนำ <laughs> เว้าหยอกกันได้อย่าไปพิษกันได้ <laughs> โอเคทุกคนเว้านัวหัวม่วนนะไปกันเด้อสายเด้อเดี๋ยวขอขอบใจเด้อบ๊ายบาย
โดย ไป บาย
เดี๋ยวเอาขนมให้กินนะ น้องหากินขนมปะ กินขนมปะ
อ้ายลงมาเอาขนมแม่ไว้
ฮะ ขนม เฮ็ดจังไดเอา
ไปไว้
เฮ็ดจังไดเอา
นบก่อนนบเพิ่นก่อน
นกเป็นบ่ถูกเป็นนี่
นบหนู
อ้ายหาลูกไผอ้าย ฮะ
บ่ ใจหลาย
ลูกหลานจักคน
มีน้องคนหนึ่ง
อ๋อ อาสัน
โอ้ยขอบใจหลายเด้อ
เดี๋ยวเราไปต่อก่อนทุกคนไม่ได้กินข้าวเช้าได้นี่ <laughs> เริ่มมาเลยว่า มื้อหน้ามาให้มาเล่นน้ำอีกหน่อยเด้อ
โดยบาย
<laughs> นี่ทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ